ยอดอีหยังจะว่า แดงจึงคืงแดงใจใบถูกใจนะหล่อน แดงหลายแดงแดง รีวิวซาๆให้พวกเจ้าเบิ่ง ค่ำแล้วพี่น้องค่ำแล้วกลับบ้านแล้วจ้าไม่มีอะไรจะถ่ายหรอกจ้าคอนเทนต์อยู่ไหน คอนเทนต์อะไร ไหม ตาลายตาลายหันแล้วจะเอาจังไดยอดวิวถึงจะขึ้น ถ่ายแบบใดวะ ทำเนื้อหาอะไรเนาะ เด้อพี่น้องมาเด้อมาเดินดงห้องป่ามาชมดอก ไม้ดอกไก่สะเลเต โอ้ยดอกนี่ก็งามอยู่เด้อล่ะค่ะ ย่างย่าง โอ้ยอะไรกันเนี่ย อะไรกันนี่ นั่นอะไร อะไรอุ้ยนั่นอะไร ดอกอะไร นอน แองแมง สูงได้ก็ต่ำได้บ่พี่น้อง <laughs> โอ้ย จะกลับไปละค่ะมันค่ำแล้วค่ะ สวัสดีจ้าค่ำลง ค่ำลง ค่ำลงโอ้ยคืองามแต่ละว่าเพิ่นเฮ็ดคือเฮ็ด คือเฮ็ดงามแต่ละว่าเดี๋ยวจะถ่ายเอาเป็นรูปนะ หาคอนเทนต์เลาะหาคอนเทนต์ไม่ว่ากลางเว้นหรือว่ายามค่ำ ข่อยบ่รู้ ในการกระทำ จะไหนถึงจะมียอด สูงสูงมาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มาเดินนำกันก็ย่างไวอยู่เด้ เพราะว่ามันค่ำแล้ว มันค่ำแล้ว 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 ค่ำแล้วก็ยังสิมาหาคอนเทนต์อยู่ คอนเทนต์อยู่ไสล่ะสูกู สูสูสูบอกข่อยแน่ คอนเทนต์ติค่ะสิเอาจั่งใดนะ คอนเทนต์จั่งสิม่วน โอ้ยว่าบ่ไปดอกสิโดะอยู่แค่นี้ล่ะค่ะไปมันค่ำแล้วพี่น้องเออ โอ้จบ เด้อเด้อเด้อรีวิวค่ำๆตอนค่ำๆให้เบิ่งพี่น้องค่ำแล้ว ค่ำลง ฟ้าวๆนะคะฟ้าวๆมันจะบ่ได้ เวลามันจะหมดก่อนแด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  แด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 